นี่แก เงินที่ติดหนี้ไว้อะเมื่อไหร่คืน ฮะ เอามาคืนมาดิ
ได้ครับ ไอ้แก ลุกขึ้นมาเด้
นี่ พวกจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทวงเงินไงเธอรู้ไหมว่าพ่อเธออะติดเงินลูกพี่ฉันอะเท่าไหร่
พ่อฉันเป็นหนี้พวกนายเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวฉันหาคืนให้หมดเลย
จะเอาอะไรมาคืนวะฮะอ๋อ หรือว่า จะเอาตัว
เออ พวกนายกลับไปได้ละฉันได้เช็ดตัวให้พ่ออะ
ไป
ไปครับ
เป็นไรไหมคะพ่อ
เฮ้ยลูกพี่ นั่นน้องผู้หญิงที่เราเจอเมื่อเช้านี่
น่ารำคาญ
เอ้าไปไหนอะพี่
รีบทำงานให้เสร็จแล้วก็กลับบ้านไปซะ
คิวที่สามสิบห้าค่ะ
ของฉัน
คิวที่สามสิบหกค่ะ
ก็ของฉัน
คิวที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าค่ะ
ทั้งหมดก็ของฉัน
นี่ นายต้องการอะไรกันแน่
ง่ายนิดเดียว เห็นช่องในกระดาษนี่ไหม แค่เธออยู่กับฉันครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยฉันก็จะให้เธอหนึ่งช่องแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ช่องพวกนี้มันเต็มเนี่ย หนี้ของพ่อเธอจะหมดไป โอเคปะ
ฉันไม่ได้มีเวลาว่างมาเล่นกับนายหรอกนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชมพู่ หลังจากการวินิจฉัยแล้ว การรักษาพ่อของคุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ เมื่อกี้ที่นายพูดอะจริงจังใช่ปะ
อ้าวนี่ กินได้ชามนี้ไม่มีพริก ขอโทษ
ตอนเด็กๆเนี่ยนะ ฉันก็อยู่กับพ่อเก๋แล้วก็แม่โอ๋อะ แต่ฉันก็รักพ่อมากกว่าเพราะว่าแม่โอ๋อะดุมาก
เหม็นจังวะ เหม็นขี้อุ๊
นี่นาย ไว้อาการพ่อฉันหายอะ เรามาคบกันจริงๆเลยไหม
จริงเหรอ
แต่ว่า นายเลิกทำงานพวกทวงหนี้ได้ไหมอ่ะมันอันตรายอ่ะ
ได้ดิไม่มีปัญหา
คุณเทนคะ ผลการตรวจออกมาแล้วนะคะ
มะเร็งเม็ดเลือดขาว
ช่วงนี้หายไปไหนของเขานะ
นี่ลูก ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะ พ่อไม่เห็นมาตั้งหลายวันแล้วนะ
อ๋อคือ เขายุ่งอยู่ค่ะพ่อ
ยุ่งอยู่
ถ้ามึงยังไม่คืนเงินกูนะมึงเจอดีแน่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไหนนายบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ทำงานแบบนี้อีกอะ
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วยวะอย่าทำตัวน่ารำคาญได้ปะฉันยังไม่ได้ตอบตกลงคบกับเธอเลยจะอะไรนักหนาวะ
นี่นายรู้ตัวปะ ว่านายกำลังพูดอะไรอยู่อะ
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉันดูแลพ่อที่ไร้ประโยชน์ของเธอมามากพอแล้ว ทั้งบ้านเธอทั้งครอบครัวเธอมีแต่นี่ ตอนนี้เนี่ยฉันอยากทำอะไรก็ได้ แล้วรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ไปหาเธอ เพราะว่าฉันมีผู้หญิงคนใหม่ที่ดีกว่าเธอแล้วไง
นายไม่เคยรักฉันเลยอะ
รักเหรอ เลิกเพ้อเจ้อได้ปะ ของพวกนี้ มันก็แค่ขยะทั้งนั้น
กลับบ้านกันนะคะพ่อ
เออ ในที่สุดพ่อจะได้กลับบ้านแล้วทีลูกเอ้ย ไปไปลูกไป
ค่อยๆเดินนะคะพ่อ
เออ
ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลของลุงเก๋ห้องหกศูนย์เก้าอะค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าห้องหกศูนย์เก้ามีคนจ่ายไปแล้วนะคะ
จ่ายแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ